สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูข้อสอบ แพท หนึ่งบ้างนะครับ เป็นข้อสอบของปี ห้าสอง นะครับ มีนา ห้าสอง อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นข้อที่ สิบสอง ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับ บอกเลยว่าการทำข้อสอบที่มันเกี่ยวข้องกับฟังก์ชันตรีโกณมิติเนี่ย มันต้องจำสูตรเยอะมากนะครับ ต้องจำสูตรเยอะจริงๆ อันนี้เป็นข้อสอบที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ในบรรดาที่เคยออกมาทั้งหมดนะครับ ซึ่งแต่ละปีมันก็จะออกยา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 กขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันเนี้ยถือว่าเป็นกลางๆ ไม่ง่ายมากแล้วก็ไม่ยากมากนะครับ เรามาดูวิธีการทำของข้อนี้เลยนะครับ การทำของข้อนี้นะครับ โจทย์กำหนดอันนี้มาให้ แล้วให้หาไซน์สองเซตานะครับ ไซน์สองเซตาเนี่ยนะครับ ก็คือมุมสองเท่านั่นเองนะครับ ถ้าใครเคยเรียนเนี่ยนะครับ คุณครูก็จะให้พวกเราท่องมุมสองเท่าใช่ไหม บางโรงเรียนก็จะใช้เป็นไซน์ สอง เอ นะครับ เซตากับ a เนี่ยเป็นตัวแปรใช้เป็นอะไรก็ได้นะครับ เราก็จะท่องสูตรกันนะครับ ไซน์ สอง เอ เท่ากับ สอง ไซน์ a cos a ใช่ไหม ถ้ามอง a เป็นเซตาก็จะเป็น สอง ไซน์ เซตา cos เซตานั่นเองนะครับ นี่คือสูตรของพวกมุมสองเท่านะครับ เราต้องรู้นะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ต้องจำสูตรให้ได้ โดยเฉพาะสูตรของมุมสองเท่านะครับ นี้เมื่อเรารู้สูตรแล้วนะครับ เราก็มาดูว่าไอ้สิ่งที่โจทย์ให้มาเนี่ยนะครับ สิ่งที่โจทย์ให้มาเนี่ย ก็คือตัวเนี้ยนะครับ ตัวนี้นะครับ เราทำยังไงเอ่ย ถึงจะหาค่าไซน์สองเซตาได้นะครับ นะ เราจะเอาตัวนี้มาทำยังไงนะครับ ถึงจะหาค่าไซน์สองเซตาได้นะครับ เราก็ต้องมาคิดนะครับ <coughs> วิธีการก็คือนะครับ ถ้าเจอสมการอย่างเงี้ยนะ ให้เราลองยกกำลังสองทั้งสองข้างดูนะครับ ถ้าใครมองไม่ออกนะ ให้ลองยกกำลังสองทั้งสองข้างดูนะครับ อ่ะ ลองยกกำลังสองทั้งสองข้างดูซิว่าผลลัพธ์ออกมามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเขียนให้มันเป็นระเบียบนิดนึง ยกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับ ฝั่งซ้ายก็ยกกำลังสอง ฝั่งขวาก็ยกกำลังสองนะ ก็ใช้กำลังสองสมบูรณ์นะ อันนี้คือหน้า ลบหลังทั้งหมดกำลังสอง เท่ากับหน้ากำลังสอง ลบสองหน้าหลัง แล้วก็บวกหลังกำลังสอง นะครับ ส่วนฝั่งขวาก็ ยกกำลังสองก็เป็นห้าส่วนเก้า นะ ทีนี้นะครับ เราน่าจะมองออกแล้วใช่ไหมว่า ต้องทำไงต่อ ก็คือเนี่ย โจทย์ให้หา sin สองเซตา sin สองเซตาคือมีค่าเท่ากับ สอง sin เซตาคูณ cos เซตาใช่ไหม ซึ่งสอง sin เซตาคูณ cos เซตาเนี่ย มันมาอยู่ตรงนี้ละ เออ เนี่ยเห็นไหม พอยกกำลังสองเสร็จปุ๊บ อะไรมันก็กระจ่างขึ้นเนาะ ทีนี้ อีกอย่างหนึ่งที่เราควรรู้คือเอกลักษณ์ของฟังก์ชันตรีโกณ เนี่ย sin กำลังสองเซตา บวกกับ cos กำลังสองเซตามีค่าเป็นเท่าไหร่เอ่ย อันนี้เป็นเอกลักษณ์ตรีโกณพื้นฐานเลยนะ ถ้าใครจำไม่ได้ก็ โอ้โห อาการหนักแล้วนะ ไซน์กำลังสองเซตาบวก cos กำลังสองเซตาเนี่ย มีค่าเป็นหนึ่งใช่ไหมไอ้ก้อนเนี่ย เออ มีค่าเป็นหนึ่ง ฉะนั้นเราแทนด้วยตัวนี้เป็นหนึ่งนะ ก็เป็นหนึ่งลบกับสองไซน์เซตา cos เซตา เท่ากับ ห้าส่วนเก้า แล้วก็ย้ายมาทำไม นะครับ เราก็ย้ายมา ทำต่อตรงนี้นะ ย้ายหนึ่งมานะครับ ก็คือมันลบนั่นเอง ก็จะเป็นลบสองไซน์เซตา cos เซตาเท่ากับ ห้าส่วนเก้าลบหนึ่ง ห้าส่วนเก้าลบหนึ่งก็ติดลบ สี่ส่วนเก้าเนาะ ติดลบสี่ส่วนเก้า อ่ะ ทีนี้นะครับ สิ่งที่โจทย์ให้เราหาคือตัวนี้ใช่ไหม สองไซน์เซตา cos เซตา แสดงว่าเราต้องทำลบนี้ให้หายไป ก็คือเอาลบหนึ่งคูณเข้าทั้งสองข้าง ลบหนึ่งคูณเข้านะครับ ก็จะกลายเป็นบวกใช่ไหม เวลาคูณเข้าต้องคูณเข้าทั้งสองข้างนะ ฉะนั้นสองไซน์เซตา cos เซตาเนี่ยเท่ากับสี่ส่วนเก้านั่นเอง นะก็ตอบสี่ส่วนเก้า เห็นไหม นะครับ การทำโจทย์ของฟังก์ชันตรีโกณเนี่ยต้องจำสูตรให้ได้นะครับ โดยเฉพาะสูตรของพวกมุมสองเท่า มุมสองเท่า มุมสองเท่าเนี่ยจะเป็น cos ของมุมสองเท่า หรือว่าไซน์ของมุมสองเท่าก็ได้นะ ต้องไปจำมาให้ได้ นะครับ อันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ สงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามได้ โอเคนะ สวัสดีครับ